สวัสดีสวัสดีมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดี ของร่างปู่ 8 ศอกนะครับได้มาเจอ แอดมินนะฮะ พ่อสอ พาโชค
สพาโชคสพารวยครับ
พ่อ สอพาโชค สอพารวยนะครับเด้อพ่อพี่น้องครับ
มีอยู่สองช่องครับพี่น้อง
จังใดกะ
กดเบิ่งกดติดตามได้กดเบิ่งเดี๋ยวนี้เลยครับสดๆครับ
ครับ ฝากบุญฝากกุศลให้กับ FC สุขุสุคน นะครับเพราะว่าปู่เพิ่นอยากจำ ปู่อยากสร้างบุญสร้างบารมี อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกทั่วอาณาจักรโชคดี ถ้าเฮาโชคดีแล้วก็สิได้มาซอยเพิ่นสร้าง ครับ มาซอยเพิ่นสร้างเพิ่นแปลงครับ มื้อนี้ผมก็ถือว่ากับพศกะ เฮ็ดจังใดก็ถือว่าธุดงค์มาโอ้อยู่นี่ก็เพิ่นก็มาหลายมาโมทนาบุญในป่านี่ละเอาในป่านี่ละปู่ 8 ศอกเพิ่นอยากธุดงค์ เพิ่นว่าหมองนี้ละว่าซั่น
ครับพออยู่ในบ้านเมืองหนึงเสียงเพลงคักเนาะ เสียงเพลงว่าโอ้เปิดบ่ได้เลยมีแต่เพลงลิขสิทธิ์ทั้งนั้นครับพี่น้องครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยบางหนึ่งพาพี่น้องแลนมาหัวสักหัวขวมมาครับ เอาเชิญอาจารย์ครับ
ครับนะครับครับผม ผมกับอาจารย์สมหวัง
บอกให้พี่ให้น้องเพิ่นฟังเด้อเมื่อคืนเป็นยังไงเหตุการณ์ครับ
ครับ ครับผมอาจารย์สมหวังนะครับเด้อมือที่ไปบวงสรวง อันยิ่งใหญ่ของปู่ 8 ศอกโอ้ยสุดยอดครับพี่น้องเอ้ยมือนั้น ผู้ใดฝากเงินมาร่วมบุญร่วมกุศลนำก็ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลครับ ครับ ปู่เพิ่นบอกเพิ่นก็บอกคนก็ซื้อเทียนมาให้ไต้เทียนจากหน้าวัดจนถึงในป่าช้าหมองอยู่บุญนี้ครับ
บ่ครับ
งามก็งามครับถ่ายรูปไปนี่โอ้ย
อาจารย์มีรายชื่อรายนามเพิ่นบ่ล่ะครับได้เขียนไว้บ่
ครับได้เขียนไว้ครับเอาไว้ในบาทหมดเลย
บ่อยู่ในบาทเมดมันบ่ครับ
ครับอยู่ในบาทหมดครับพอปู่เพิ่นบอกครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญนำครับ
ปู่เพิ่นบอกว่ากันผู้ใดร่วมบุญร่วมกุศลเด้อเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด เอาเข้าไปในบาท ผู้ละนิดละน้อยก็เอาเข้าไปในบาทคัน99ก็ว่า99ล้านให้มาเท่าใดก็ว่ามีแตล้านครับมีแตล้าน
ได้เท่าใดก็เป็นล้านหมดมันบ่ครับ
เป็นล้านหมดครับเพิ่นบอก10ล้าน20ล้าน30ล้านเพิ่นบอกหมดเลยครับ ครับนี่แหละคือมั่นใจครับตั้งแต่ผมมาอยู่วัด ป่าหนองตะไก้นะครับ วัดสุทธิคุณ ทมารามนี่แหละครับ วัดนี้นี่โอ้ผมว่า
วัดสุทธิคุณณมารามมันบ่ครับ
ครับผม บ่เคยเห็นว่าภูมิเพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่าง ครับงวดว่างหันนี่บ่ธรรมดาบนก็ให้ล่างก็ให้3ตัวหมุน3ครั้งก็ให้มันบ่ธรรมดาเด้ครับ ก็เจ้าถือก็เจ้าก็โทรมาหาโอ้ดีใจนำครับ
จริงๆแล้ วมีจักงวดแล้วครับอาจารย์ที
ครับ เว้ย่
ปู 8 ศอกเพิ่นให้มา
ตั้งแต่เข้ามาก็คือเข้ามาที่แรกเลยล่ะครับเข้ามามือแรกเลยก็ เพิ่นให้594กับ14มันได้จักงวดล่ะ
อันนี้พศก็จำบ่ได้ครับ
594กับ 14 ตั้งแต่เขาพรรษามา
จำบ่ได้ครับ คือว่าบอกง่ายๆตั้งแต่เข้าพรรษามาเนาะครับ
ครับ เขาพรรษามาบ่เคยพลาดนะครับ ตั้งแต่
บ่เคยพลาดแม้แต่งวดเดียวเลยบ่ครับ
แม่ตั้งงวดเดียวครับบ่บนกับล่างบ่บนกับล่างบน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 ล่างผู้นี้ครับบ่ธรรมดา
ปาด มาตลอดบ่ครับ
ครับมาตลอดครับ ครับมาตลอดครับ แล้วก็ มือนั่นนี่ครับจังใดผมก็ ขอโทษขออภัย ครับผู้ที่อยากเบิ่งวันที่10ก็ขอโทษหลายๆเด้วันที่10อัน
บ่
YouTube บ่ได้เข้าไปถ่าย
โอ้บ่มีการถ่ายทำครับ
แอดมินบ่ได้เข้าไปถ่ายทำ
ครับเพราะว่าพศก็
ลางคนก็อดตาหลับครับกันนอนตั้งแต่รับโทรศัพท์อยู่ประมาณ400กว่าคน
พศ ครับพศก็มีภารกิจ
ครับ ครับ
ครับก็เลยบ่ได้ไป
ก็เลยบ่ได้ไปครับ
ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC คือกันครับ
ครับผมเพราะว่ามือนั่นบ่ได้เข้าไปแต่ว่างามครับมือนั้นจัดให้เพิ่นนี่พอใจภูมิใจ ครับภูมิใจครับ เพราะว่ามั่นใจยังก็เตี้ยงวดที่แล้วนี่ก็มั่นใจเพิ่นงัวมาใส่บาตร เครื่องตู้
ครับ
ก็เลยว่า5005ละแม่นอีหลีครับ
ก็แม่นอีหลีแม่นบ่ครับอาจารย์ครับ
แม่นอีหลีแล้วก็พ่อเด้พ่อก็ขี่รถหอนำกันนี่เด้มื้อนั้น ขี่รถหอก็ว้ายหอก็หอหาหอหกพ่อก็เป็นเก้าผู้นี้ครับ ปานนั้นเด้ครับ
ครับ
บาดนี้กับต่อมามือสุดท้ายนี่มันเข้มข้นคักอีหลีสรพงษ์เข้ามาหา ครับ
ในฝันบ่ครับ
ในฝันครับสรพงษ์เข้ามาโอ้ยปู 8 ศอกจากดังคือสรพงษ์ว่าผู้นี้ผมว่า เว้ยนั่งกินข้าวเต็มศาลามื้อนั้นหมดเจ้าเรียกรวยซื้อไปรถเด้อ5005ว่าซั่นบอก50ครับบอกกับเจ้า
บาดนี้เลขก็ออก50บ่อาจารย์
ครับ 50ครับ
โอ
ในวัด้ถือปัด
ย
นี่บ่ถือแต่เสาไอ้ กำแพงวัด
บ่สึกแต่เสากำแพงวัด
บ่ถือแต่เสากำแพงวัดครับ
ครับคนตาบอดนอนหลับ
ครับ
ซื้อบ่ได้ปาดปาด
ครับซื้อบ่ได้นอกนั้นแม่นหมดครับบ่ธรรมดา ครับนี่แหละมันเฮ็ดให้ผมเสียครับ
เลขออกมาเลขออกมาเฮ่จนแล้วบ่อาจารย์
ครับจนเลยว่าปั้นพญานาคอยู่นี่ถึงกระโดดถึงดิ้นถึงมันมาคักอีหลีบัดนี้ ปู 8 ศอกปรากฏตัว เกี่ยวเสียนพญานาคเลย หลังจากหวยออกแล้วเพิ่นไปเกี่ยวอยู่เสียนพญานาคผู้นี้
อาจารย์เห็นบ่ครับ
หวยก็เห็นไปทายถ้ำเลยแล้วบัดมือเพิ่นมาลงวันที่10เพิ่นว่าเพิ่นไปเองซั่นนี่บัดนี้ เพิ่นไปเกี่ยวเสียนเอง
ครับ
ครับ
ในที่ไปเกี่ยวนั่นเป็นจังไหนครับ ลักษณะเป็นจังไหน
เป็นงูครับ
โอ้เป็นงู
เพิ่นเป็นงูครับเพิ่นเป็นงูเกี่ยวเลย แต่ว่ามือเสียวพระนาคปกมานี่โอ้ยเขาเจ้าเห็นหมดครับ เป็นพญานาคลอยอยู่หนองเลย หมุน ลุ่นอุ่นลุ่นอุ่นลุ่นอุ่นมาพวกนี้
เป็นน้ำบ่ครับน้ำหมุนบ่ครับ
ครับน้ำนี่แช่ปังอยู่แล้ว
แต่ว่าบ่เห็นเป็นตัวบ่ครับ
ครับ เห็นครับเห็น
โอ้เห็นเป็นตัวเลยบ่ครับ
เป็นตัวพวกนี้มือนั่นครับ ผู้ก็เจ้าเห็นเป็นตัวเลยครับ นั่นแหละมันบ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา ครับบาดดีครับ หลังจาก ต่องวดแล้วครับเด้อครับเด้อ ผมนี่ ฝัน นิมิตไปเห็นปู 8 ศอกทักไม่กวด ทักไม้กวาดยิ้มเป้ยปูเป็นจังไดเนาะปูเป็นจังไดเนาะโอ้ยเพิ่นทักไม้กวาดยิ้มเป้ยเป้ยพุ่นนี้ครับ
ครับ
ยิ้มเป้ยเป้ยอยู่พุ่นแล้วเฮ็ดจังไดครับพอเพิ่นทักไม้กวาด ครับ เพิ่นยิ้มเป้ยเป้ยดีใจว่าลูกศิษย์ลูกหาถูกหวยหลายซั่นนี่ ครับ
โอ้เพิ่น ในนิมิตบ่ครับ
ครับได้นิมิตครับ
ในความฝันเนาะ
ถูกหลายอีหลีครับถูกหลายอีหลีบ่ธรรมดาถูกวันทั่วโลกพุ่นล่ะครับ
ครับ
ครับ ถูกคักอยู่ แล้วก็ต่อมาครับต่อมาก็คืนที่สองก็นิมิตอีกพุ่นแล้วครับ นิมิตไปก็ ครับนิมิตไป หาปู่ 8 ศอกกับลูกศิษย์ผู้หนึ่งยายคนหนึ่งก็งามงามครับมาส่งเขาปู่ 8 ศอกกันแต่ว่าเฒ่าแล้วก็งาม ผมว่านั่งฟ้าพุ่นแล้วครับ ครับมาวันนี้เพิ่นก็สิฟ้าวกลับ โดยข้าน้อยสิกลับเพิ่นว่าครับโดยข้าน้อยสิกลับนี่คือเพิ่นสิกลับ พอเพิ่นสิกลับปุ๊บนี่แหละครับเพิ่นบอกให้ผมกินข้าวนำเพิ่น หวยเพิ่นจังได๋ก็เข้าแล้วครับ FC สุคน ได้นั่งกินข้าวนำกันก็เลยมั่นใจ มั่นใจคักเลย พอได้กินข้าวกับปู่ 8 ศอกกับลูกศิษย์เพิ่นก็ตี985พุ่นนี่มื้อนั้น
โอ้ตี985บ่อาจารย์มื้อนั้น
ครับมื้อนั้นตี985เลย
ที่ว่าได้กินข้าวกับเพิ่นวันเอาไป
ครับได้กินข้าวเพิ่นตี985ครับว่าปู่ 8 ศอกเป็น8อันพระผู้นุ่มนี่เอ้ยปู่ 8 ศอกเป็น9แม่ออกก็เป็น9พระผู้นุ่มเป็น8สมหวัง เป็น5ตีเลย
โอ้ก็เลยตี985
985บาดนี้ผู้หญิงสองคนเข้ามา สำนางฟานคือผู้หญิงคนนั้นนี่เป็นคนที่ให้หวย42ครับหน้าตาจำเพิ่นได้เลย ครับเพิ่นไม่หวย42งวดนั้นออก42อีหลี
โอ้งวดก้อนพุ่นบ่ครับ
งวดก่อนพุ่นครับ
งวดออก
ออก42
42คือเป็นผู้หญิงผู้นั้น
ครับเป็นผู้หญิงผู้นั้นครับเข้ามา
บาดนี้มาซื้อกับอาจารย์อีกก็เป็นผู้หญิงผู้เก่า
ครับมาซื้ออีกครับ เป็นผู้หญิงผู้เก่า
บาดนี้งวดนี้เพิ่นให้ตัวใดก่อนอาจารย์
ครับ บัดนี้เด้อครับเด้อ หลังจากบวงสรวงแล้วนะครับ บวงสรวงแล้วนี่ ที่เพิ่นให้นี่เพิ่นเขียนให้เลยครับมื้อนั้น ครับเพิ่นเขียนให้คักๆเลย
อ๋อพี่น้องเตรียมสมุดปากกาเขียนตามอาจารย์สมหวังเด้อครับ
ครับ ครับ เพิ่นเขียนให้ครับ เพิ่นเขียนให้นี่วงกลมๆนี่แหละ ครับ วงนี่แหละครับเพิ่นเขียนให้ครับ
อาจารย์บอกเลยบอกตัวเลขให้เพื่อนฟังครับ
ครับ ว่านะครับ ตัวเลขนี่คือเพิ่นเขียนให้เพิ่นเขียนให้715
715
715ครับ เพิ่นเขียนให้715
เอาพี่น้องเขียนนำนะครับ 715เพิ่นผู้หญิงผู้นั้นมาเขียนให้อาจารย์สมหวังนั่นบ่ครับ
ครับ 715ครับ ครับปู่ 8 ศอกมือบวงสรวงวันที่10ออกพรรษาล่าพระเจ้า เพิ่นเขียนให้715
715
แล้วก็เขียนอีก85เท่านี้แหละครับเพิ่นเขียนให้ ครับ
มี85มี715 แล้วก็มี15บ่อาจารย์
ครับ ครับครับนี่ก็ผมตีออกมาให้นะครับเด้อ
915ก็มีบ่อาจารย์
ครับอันนี้เขาไล่ตั้งแต่มือแรกมาเลยครับผมไล่ตั้งแต่มือแรก
อ๋อ 915
อันนี้ไล่ตั้งแต่มือฝันมือแรกมาครับฝันมือแรกมา บัดมันมาคักอีหลีนี่คือเทวดาเด้เทวดาลอยมาเลยครับเทวดาลอยมา เทวดาลอยลงมาครับ ลอยมาบ้าน ลอยมาจากแสงจากกันไหนเต็มอยู่ผู้ขาก็ กราบลงเลยกราบไหว้เทวดาขอบุญขอกุศล เด้อเราเทพเทวดาผู้ขาถือว่าเป็นคนมีบุญมีวาสนา
ตัวเลขมันอยู่ตามนี่เห็นบ่อาจารย์ครับ
ครับผมอยู่ตามนี้ครับบ่เปลี่ยนครับ ชิปก่อนกับชิปนี้บ่เปลี่ยน บาดนี้มามั่นใจปูเพิ่นสิเขียนให้กับที่ผมนิมิตมา ครับ
มันเป็นเลขตัวเดียวกัน
เป็นเลขตัวเดียวกันครับ เทวดาลอยลงมากราบขอบุญขอกุศลว่าอยากให้คนทั่วโลกอยากให้ FC ผู้เบิง ช่อง YouTube นะครับ แอดมินนะฮะบ่ว่าพ่อสอผ้ารวยพ่อสอพาโชคดีล่ะครับ มาออกมื้อนี้ก็จะฝากช่องเพิ่น นะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน นะครับได้ร่ำได้รวยกันพ่อเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างครับเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างครับคือหยังเนี่ย
โอ้ปู่เพิ่นอยากจะสร้างบ่อาจารย์ครับ
ครับ อยากสร้างครับเพิ่นก็มาย้ำแต่ตัวเก่านี่แหละครับเพิ่นเขามาย้ำตัวเก่า ครับ
715 715นี่บ่อาจารย์ตัวเพิ่นย้ำ
ครับ 715คือตัว715เพิ่นเอาควายมาตัวหนึงเด้เอางัวตัวหนึงเด้อครับ
โอ้ในฝันมันบ่ครับ
ในฝันครับ ครับ715ครับเอาควายมาตัวหนึงเอางัวตัวหนึง ครับเพิ่นเขียนให้มือวันที่10ไอ้มือออกพรรษาเพิ่นเขียน715กับ85ครับ เพิ่นเขียนแค่นี้ งวดก่อนเพิ่นเขียนให้875กับ75กับ69นะครับมันก็มาออกที่หลังครับ69ครับ69ออกที่หลัง ครับนี่แหละครับถึงอยากฝากนะครับแต่เพิ่นย้ำที่สุดนี่คือเฮ็ดบุญกับปู่
บาดนี้สำหรับงวดนี้ตัวเน้นตัวนักอีหลีมันตัว715บ่อาจารย์
ครับ 715 85
715กับ 85 เท่านั้นมันบ่อาจารย์
ครับนี่คือตัวเน้นเลยครับเท่านี้ครับปู่เพิ่นว่าเท่านี้
โอ้เดี๋ยวขีดเส้นใต้ให้พี่น้อง
ครับ
FC เพิ่นกันเด้อ
ปู่เพิ่นว่าเท่านี้นะครับเด้อ ครับ ถ้าเฮ็ดบุญคือเฮาโชคดีก็เฮ็ดบุญน้ำเพิ่นครับกฐินเพิ่นนี่เพิ่นว่าสิเฮ็ด อลังการยิ่งใหญ่ ก็สิมั่นใจคักเอ้มื้อคืนนี่
คือ715เมื่อมาย้ำเพิ่นมาย้ำอีกบ่อาจารย์เมื่อคืนนี้ก็ได้
ครับเพิ่นมาย้ำครับเพิ่นมาย้ำแล้วก็มื้อคืนนี่ ไอ้สร้างปั้นพญานาคเมียสร้างปั้นพญานาคไปกินเขาในบ้านโอ้ยปูไปเข้าบัดนี้
85เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ 85 715
85
ครับ เมียผู้ปั้นพญานาคนะครับผู้ปั้นพญานาคในวัดครับเขาไปกินเขาในบ้านปู 8 ศอกไปเข้าเพิ่นไปเทียมเพิ่น
ไปเทียมเพิ่นเลยบ่ครับ
ไปเทียมเพิ่นเลยเมื่อคืนนี่5 ทุ่มโทรมาเอาตามเอาผมไป ครับว่าปู 8 ศอกไปบอกว่าสิให้รวย
อ๋อ
ไปบอกข้าเจ้า
เพิ่นบอกเลขบ่อาจารย์
ให้ เพิ่นบ่บอกเพิ่นมีแต่บอกว่ากฐินเพิ่นสิเฮ็ดให้ยิ่งใหญ่ กฐินนี่ให้ยิ่งใหญ่ครับ ก็คือตัวนี้แหละครับ ตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าซื้อเด้อ ครับจังได้เฝ้าซื้อไว้ครับ เพราะว่ามาอยู่นี่แม่นที่7งวด8งวดก็บ่เคยพลาดจักงวด คือมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์กับเพิ่น
คันเฮานับเป็นงวดนี่เป็น7-8งวดแม่นบ่อาจารย์ที่เข้ามานี่
ครับ ครับผม 7-8งวดพุ่นล่ะครับ ตั้งแต่ไรมานี่ เขามานอนอยู่นี่นี่ เขามาพักอยู่น้ำเพิ่นเขามาอยู่น้ำเพิ่นนี่ เพราะว่าเพิ่นให้ตลอดให้3ตัว2ตัว3ตัว2ตัว ครับ
ครับ
ให้ตลอดเลย
อาจารย์ก็เชิญเว้าแล้วเด้อครับตั้งแต่บวงสรวงมื้อคืนเริ่มต้นจังไดพี่น้องเพิ่นอาจสิอยากฟังนำอาจารย์อยู่เริ่มต้นจังไดไปจังได
ครับ ครับผมจังใดก็ฝากขอบบุญขอบคุณกับพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคนนะครับ เด้อที่ได้ร่วมปัจจัยมาได้ซื้อผลหมากรากไม้ ให้บวงสรวงปู่8ศอกบ่ว่า บริวารเพิ่นต่างๆยามมื้อคืนอาจารย์นี่ก็นอนก็ภาวนาเดินจงกรมเฮ็ดกับ ให้ว่าเฮ็ดให้ ทุกท่าน ก็ขออย่างเดียวให้รวย ให้ได้สร้างซอยเพิ่น ยามมื้อคืน ครับนั่งภาวนาอยู่